สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับที่ดูในช่องของ Campzzzth Gaming นะครับ มาถึงประเด็นที่ Gamer Thai หลายๆคนนะครับรวมถึงเด็กที่ยุคนี้โดนผู้ใหญ่มองเรื่องเกมเป็นเรื่องไร้สาระครับ มันไม่ใช่เรื่องเล็กๆแล้วครับที่ผู้ใหญ่มองเรื่องเกมแบบนี้ครับเพราะเราเห็นเด็กๆหรือนักกีฬา e-sport หลายๆคนในประเทศไทยได้แชมป์จากรายการแข่งขันเกมและล่าสุดทำเนียบขาวก็มี e-sport ให้เล่นแล้วด้วยแสดงว่าสื่อเกมไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดและเป็นที่ยอมรับในโลกสากลด้วย แต่ลองย้อนกลับมาที่ประเทศไทยดูครับเราไม่ได้มีเจตนาจะว่าประเทศของเราเองนะครับแต่จะบอกกล่าวถึงปัญหาที่เกิดขึ้นซึ่งมันไม่โอเคถ้าภาษาชิคๆหน่อยๆก็จะเรียกว่าไม่ make sense เลย ปัญหาหลักๆเรื่องเกมในประเทศไทยก็คือผู้ใหญ่มองว่าการเล่นเกมเป็นสิ่งที่ไร้สาระครับไม่ได้ทำให้ประเทศชาติบ้านเมืองเจริญขึ้นมาเด็กๆควรต้องเรียนหนังสือเพื่อทำงานเลี้ยงชีพเป็นประโยชน์ของประเทศชาติหรือไม่ก็เป็นนักกีฬาทีมชาติไปเลยอืมมันก็คงดีนะครับที่ผู้ใหญ่มองให้เด็กๆควรเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับคนรุ่นต่อๆไปเพื่อชาติไทยจะได้เจริญเดี๋ยวก่อนความคิดของผู้ใหญ่แบบนี้มันเป็นการปิดกั้นจินตนาการของเด็กนะครับเพราะเด็กก็คือวัยเรียนรู้ครับและเด็กต่างๆก็ต้องการของเล่นใช่แล้วก็ของเล่นอะของเล่นและเกมก็คือหนึ่งในของเล่นยอดฮิตของเด็กในยุคนี้ไปแล้วแต่เราคงว่าผู้ใหญ่อย่างเดียวไม่ได้ครับเราต้องรู้สาเหตุของผู้ใหญ่ที่มีความคิดแบบนี้กันว่ามันเป็นอย่างไรซึ่งสาเหตุที่กำลังจะบอกอาจชวนให้ผู้ชมอึ้งพอสมควรครับ ถามหน่อยได้ไหมว่าผู้ใหญ่ที่มองว่าเรื่องเกมเป็นเรื่องไร้สาระเนี่ยเขาอายุเท่าไหร่ครับ อืมก็สี่สิบถึงหกสิบมั้ง โอเคงั้นลองเอาปีนี้ไปลบสี่สิบหรือหกสิบสิ แต่เราเลือกตัวเลขห้าสิบครับเพราะเป็นตัวเลขที่อยู่กึ่งกลางระหว่างสี่สิบกับหกสิบครับ ปีนี้ปีสองพันสิบหกแล้วไปลบห้าสิบออกก็จะได้เลขหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหกครับ ใช่แล้วผู้ใหญ่ที่ว่าเนี่ยเขาเกิดปีประมาณหนึ่งเก้าหกหกหรือปีประมาณนี้ครับแต่นั้นไม่สำคัญเท่าเรื่องที่กำลังจะเล่าต่อไปนี้ครับ ในประวัติศาสตร์โลกครับเคยมีเหตุการณ์สงครามโลกมาแล้วสองครั้งครับ สงครามโลกครั้งแรกยังไม่มีผลกับประเทศไทยมากนักแต่สงครามโลกครั้งที่สองที่เกิดขึ้นปีคริสต์ศักราชหนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า เด็กๆหรือผู้ใหญ่ในยุคนั้นนะครับจะต้องเผชิญกับความยากลำบากครับ คนที่รอดมาจากสงครามมาได้ก็ต้องใช้ชีวิตอยู่แต่ในโลกความจริงซะส่วนใหญ่แน่นอนครับ ระบบเศรษฐกิจยุคนั้นไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เพราะสงครามโลกมันทำให้ระบบเศรษฐกิจปั่นป่วนเอาเรื่องเลยทีเดียว มาฟื้นตัวอีกทีก็อีกประมาณยี่สิบปีต่อมา และ ยี่สิบ ปีต่อมานั่นแหละครับ คือกลุ่มคนที่เรียกตัวเองว่าผู้ใหญ่ ในยุคปัจจุบัน ถ้าจำแนกประเทศของ Generation X อย่างถ่องแท้จะพบว่า เด็กที่ยุคนั้นน่ะเขาเริ่มโตมากับยุควิดีโอเกมกันแล้วครับ เช่นเกมปอง อาตาลิ โอดิซี่ ซึ่งดูแล้วมันก็ไม่น่าจะเกิดปัญหามองเรื่องเกมว่าเป็นเกมมันมันไร้สาระ แต่ว่าเกมเหล่านี้ครับ เขาไม่ได้ขายในประเทศไทยสิ ประเทศไทยในยุคนั้นก็เป็นประเทศที่กำลังฟื้นฟูเศรษฐกิจครับ เน้นการท่องเที่ยวเป็นหลัก ไม่ได้สนใจในสิ่งที่เรื่องเกมเลย ถ้าจะเล่นกับเพื่อนก็เล่นกีฬาจริงๆมากกว่า ไม่ใช่เกมที่เราต้องนั่งเฉยๆ แล้วเราจ้องหน้าจอแล้วก็จับจอยเล่นเกมเหมือนในยุคนี้ ส่วนคนที่ทำงานในมนุษย์เงินเดือนนะครับ เขาก็ไม่รู้ว่าอะไรก็คือวิดีโอเกมด้วย วันๆของเขาก็ดูทีวีหรือไม่ก็ไปสังสรรค์กับเพื่อนๆตามบาร์ที่เปิด ใช่แล้วครับ ยุคนั้นผับบาร์ในกรุงเทพมีเยอะด้วย และเหมือนเป็นสิ่งที่ผู้ใหญ่ชอบซะด้วยสิ เอาจริงๆครับวิดีโอเกมในไทยเนี่ยเพิ่งจะมาดังก็ประมาณปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ กว่าๆเราไม่สามารถบอกวันที่แน่ชัดได้ว่าเป็นวันไหน เพราะไม่มีหลักฐานเรื่องนี้ครับ แต่ตามนิตยสารที่เกมที่เคยรู้จักอย่าง Hobby Game ซึ่งเริ่มตีพิมพ์เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม เนี่ย เห็นได้ชัดว่าอุตสาหกรรมเกมในเมืองไทยเริ่มมาแล้วครับ โดยมาในยุค Super Famicom พอดีเลย แต่เครื่องเกมสมัยนั้นครับราคาแพงเอาเรื่องครับและค่าครองชีพในเมืองไทยยุคนั้นก็ถูกกว่าปัจจุบันเยอะ ในขณะที่เกมมันแพงเกินความจำเป็นและการเล่นกีฬากับเพื่อนๆมันก็สนุกอยู่แล้ว ถ้าลองนับอายุครับช่วงที่นิตยสาร Hobby Game วางจำหน่ายเด็กๆที่เกิดปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ แล้วก็ X จะปีอะไรก็แล้วแต่ครับที่เรียกตัวเองว่าผู้ใหญ่เนี่ยในปัจจุบันอายุ สามสิบ แล้วแล้วยุคนั้นต้องเข้าใจว่าวัยผู้ใหญ่คือวัยทำงานแล้วย้อนรำลึกช่วงเวลานั้นดู กับวัยเด็กมันก็ไม่มีเกมให้เล่นนี่นา ใช่แล้วครับ ผู้ใหญ่ในวันนี้ที่มองว่าเรื่องเกมไร้สาระ เขาก็ไม่ได้เติบโตมากับเกมเหมือนกับเด็กๆครับ หรือผู้ใหญ่ Gen Y ในปัจจุบัน และนิสัยของวัยผู้ใหญ่ส่วนใหญ่เนี่ย มักมองโลกในแง่ร้ายไว้ก่อน คือมองแต่ความจริง มีอะไรเข้ามาก็ต้องวิเคราะห์ในแง่ร้ายก่อนว่าเฮ้ยอันนี้คืออะไร มันมีผลร้ายกับเราหรือเปล่า นี่คือนิสัยของผู้ใหญ่เขาครับ และจะเห็นผลมากขึ้นเมื่อผู้ใหญ่คนนั้นเขาแต่งงานมีลูกแล้ว การเป็นพ่อแม่คนก็ต้องรักลูกเป็นห่วงลูกเป็นเรื่องธรรมดาครับ และผู้ใหญ่จะคอยดูคอยสอดส่องตลอดว่า ลูกของตัวเองอ่ะทำอะไรดีหรือเปล่า แต่ปัญหาคือการปลูกฝังของผู้ปกครองบางรายไม่ได้ไปตามกระแสของโลกครับ ยังมองว่าสิ่งที่ตัวเองคิดมันถูกต้องก็เลยเกิดปัญหาการมองเกมว่ามันเป็นเรื่องไร้สาระ แต่ว่าเราจะมาพูดกับตัวการที่แท้จริงครับ ต่อมากลุ่มผู้ใหญ่ Gen X เนี่ยแหละที่ได้งานทำ บางคนก็เป็นงานสายนิเทศ อย่างทำงานสื่อโทรทัศน์หนังสือพิมพ์และกลุ่มผู้ใหญ่ Gen X เหล่านี้ มักถือความคิดของตัวเองที่เป็นที่ตั้งครับ และด้วยความที่นิสัยของผู้ใหญ่เป็นผู้วิจารณ์อยู่แล้ว จึงมักหยิบประเด็นแต่ละเรื่องมาวิจารณ์กันและสิ่งที่ผู้ใหญ่วิจารณ์ก็คงไม่พ้นเกม มีข่าวดีและข่าวร้ายมาบอกครับ ข่าวดีก็คือช่วงแรกๆของการวิจารณ์ครับ ยังไม่ดูเดือดเท่าไหร่ แต่ตั้งแต่เกิดเรื่องที่เด็กก่ออาชญากรรมกับแท็กซี่ และสาเหตุก็คือเลียนแบบเกม จี ที เอ ทำให้กระแสเกมต่อต้านเกมเนี่ย มันโด่งดังและในไทยเนี่ยมันเริ่มสั่งแบนเกมแล้วครับ โดย จี ที เอ ภาคสี่ เป็นเกมที่ทางรัฐบาลมีมติเห็นชอบสั่งแบนเป็นเกมแรกอยู่แล้ว แต่ว่าจริงๆเกมอื่นเนี่ยมันก็แบนก็จะเป็นพวกเกมแนว สิบแปด บวกพวกติดเรทแต่มันไม่ เผยแพร่ไปทางพวกแบบ social เน็ตเวิร์กแล้วก็ทางวิทยุนะครับ เท่าเกม จี ที เอ ภาคสี่ นะ และนี่ก็เป็นเหตุผลที่ Gamer หลายๆคนเนี่ยเริ่มโดนผู้ใหญ่ที่สื่อครอบครองเนี่ย เล่นงาน แต่เด็กๆหรือ Gamer ก็ไม่ยอมแพ้ครับ สร้างกระแสโต้แย้งว่าเล่นเกมมันไม่ไร้สาระนะ แน่นอนว่าการพูดมันก็ไม่มีค่าเท่าการกระทำจริงๆ ใช่แล้วครับ Gamer โชว์ฝีมือให้เห็นว่าเกมก็ไม่ได้ไร้สาระนะ สามารถแข่งขันกีฬา อีสปอร์ต ได้ และ Gamer Thai ก็คว้าแชมป์ในการแข่งขันเกมได้เยอะเอาเรื่องอยู่ โดยปัญหาการโต้แย้งประเด็นเกมในเรื่องให้เป็นไร้สาระอะไรเนี่ย เกิดขึ้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ครับ หรือปี สองพันเจ็ด ถ้านับจากเวลาที่ออกคลิปก็ เก้า ปีได้แล้วมั้ง ผ่านไป สองถึงสาม ปี ดูเหมือนว่ากระบอกเสียงต่อต้านข้อครหาว่าเกมมันไร้สาระมันใหญ่ขึ้นครับ เมื่อจากจากเว็บ Drama Addict เนี่ย เขียนเรื่องราวดราม่าอะไรก็แล้วแต่ แต่พอมาถึงประเด็นเกม จ่าก็จะยกเรื่องเกมว่ามันไม่ มันไม่ไร้สาระ เขาก็ค้าน ผู้กระแสวิจารณ์เขาก็ มีความคิดเห็นของผู้ใหญ่นั่นแหละ ส่วนสื่อครับก็ไม่แพ้กันครับ อย่างรายการตีสิบเนี่ย ที่ตีแผ่เรื่องเกมผีเกม เดี๋ยว เดี๋ยวเราเพิ่งได้ยินนะ ผีเกมเนี่ย มันมีเด็กเกมผีไม่ใช่เหรอ คืออาการผีเกมก็คือเหมือนผีเข้าสิงให้เล่นเกมอย่างเดียวครับ เราดูแล้วปัญหาที่เกิดไม่ว่าคลิปตัวอย่างที่เอาเหตุการณ์ต่างประเทศมาให้ดูล้วนจากสาเหตุเดียวกันทั้งนั้นครับ อยากรู้แล้วสิว่ามันเป็นสาเหตุอะไร เราคงไม่พอพูดเกี่ยวกับการวิจารณ์มากกว่านั้นครับ เราขอ เผยตัวการที่แท้จริงที่ทำให้ผู้ใหญ่มองเรื่องเกมมันไร้สาระ แล้วทำไมเด็กก่ออาชญากรรมครับ สังเกตให้ดีๆครับ คนที่ทำให้เกิดเรื่องมักจะเป็นเด็กครับ ผู้ใหญ่ที่ก่อเหตุเฮ้ย ก่อ ก่อเหตุเล่นเกมก็มีบ้าง แต่จะอยู่ในต่างประเทศ ความจริงก็คือในวัยเด็กนะครับ เป็นวัยที่ควรให้พ่อแม่ควรใกล้ชิดกับเด็กจนถึงช่วงวัยรุ่น พ่อแม่ควรจะดูแลเด็กให้เด็กรู้ว่าอะไรควรและไม่ควรครับ ปกติเวลาดูการ์ตูนเด็กก็จะควรดูกับพ่อแม่ เวลาอ่านหนังสือนิทาน พ่อแม่ก็อ่าน แล้วเราให้เด็กๆฟัง เกมก็เหมือนกันครับ มันก็เป็นสื่อที่พ่อแม่ควรจะมีความสัมพันธ์เล่นกับลูก เรื่องนี้สำคัญมากครับ เกมก็เป็นสื่อบันเทิงไม่ต่างจากหนังนั่นแหละ และการเลี้ยงดูเด็กๆของผู้ใหญ่ในยุคนี้ที่แบบมีลูกแล้วอะ มักจะปล่อยเด็กให้เล่นเกมตามลำพัง เพราะว่าตัวเองก็ไปทำงาน แล้วกลัวเด็กเหงา เอาเกมยัดมาให้ เป็นอย่างนี้จริงๆ อย่าลืมว่าการเล่นเกมเป็นการย้ายดวงจิตไปอยู่ในโลกของเกมครับ และเมื่อเด็กเล่นเกม ความรู้สึกของเด็กคืออยู่ในโลกของเกมครับ เด็กอยู่ตามลำพังครับ เด็กจะเดินไปไหนนี่เหมือนเด็กแอบหลงทางไปในโลกเสมือนด้วย อันนี้จริงการตัดสินใจของผู้ใหญ่ที่ซื้อเครื่องเล่นเกมให้ลูกเป็นของขวัญหรือถ้าเด็กยุคนี้คือซื้อ iPad ให้ลูกๆเนี่ย เล่นเป็นเรื่องดีมากเลยครับที่จะดีเลยล่ะ เพราะเกมมีประโยชน์กว่าที่คิด และต้องเป็นเกมแนวครอบครัวนะแต่เด็กจะไม่ควรเล่นเกมตามลำพังครับ เพราะเด็กจะเกิดอาการติดเกม พ่อแม่ควรมีส่วนร่วมกับลูกๆเมื่อลูกๆเล่นเกมด้วยเหมือนไปเที่ยวสวนสนุกด้วยกันหรือเล่นของลูกของเล่นกับเด็กๆนี่แหละ แล้วถ้าเด็กๆเล่นกับเพื่อนล่ะ เดี๋ยวนี้เกมออนไลน์มีเยอะมากครับและเกมออนไลน์ส่วนใหญ่ก็เอื้ออำนวยให้เล่นกันหลายคนเหลือเกิน แน่นอนครับเราไม่สามารถเล่นเกมกับเพื่อนได้ตลอดเวลาอยู่แล้วเพราะเพื่อนแต่ละคนต่างก็มีเวลาเป็นของตัวเองและเวลาที่เล่นเกมก็เป็นเวลาที่โคจรพร้อมกัน ดังนั้นถ้าจะเป็น Gamer ที่ชอบเล่นเกมกับเพื่อนๆก็ไม่มีโอกาสเล่นแล้วติดแบบติดนานแน่นอนครับเพราะเพื่อนไม่ได้เล่นตลอดเวลาและเมื่อเด็กเล่นเกมตามลำพัง พ่อแม่ก็อย่าลืมใกล้ชิดลูกล่ะคือหลายคนสงสัยว่ามันเกี่ยวอะไรด้วยไอ้เรื่องใกล้ชิดไม่ใกล้ชิดเนี่ย เอาจริงๆเรื่องความใกล้ชิดของคนในครอบครัวมันสำคัญมากครับคลิปนี้ไม่ได้ทำให้เด็กๆดูด้วยแต่ทำให้ผู้ใหญ่ได้ดูถ้าเด็กๆดูอย่าลืมบอกพ่อแม่ให้เล่นเกมกันด้วยนะครับและจะสนุกมากเลยอารมณ์ก็เหมือนเล่นเกมสองคนในจอเดียวกันในเครื่อง PlayStation ทู อะไรอย่างนั้นนะคือลูกเล่นกับพ่อประมาณนี้วันนี้อาจจะไม่เห็นความแตกต่างแต่วันหน้าไม่แน่ครับถ้าครอบครัวพร้อมสำหรับเรื่องเกมสังคมก็จะตามมามันก็จะกลายเป็นว่า คือเกมมันก็ไม่ได้ไร้สาระแล้วก็ผู้ใหญ่ก็จะมองเรื่องเกมในแง่ดีขึ้นครับมันจะเป็นของคู่กันอะ ปัญหาเรื่องผู้ใหญ่แอนตี้เกมก็จะหมดไปครับเมื่อพ่อแม่เปิดใจเล่นเกมให้กับลูกครับ เลิกอคติว่าเกมเป็นเรื่องไร้สาระครับอย่าให้มองว่าเกมก็คือสิ่งบันเทิงเหมือนหนังเหมือนละครเกมเดี๋ยวนี้ไม่ได้ออกแบบเพื่อเล่นคนเดียวเสมอไปแล้วดังนั้นผู้ใหญ่ก็ลองเปิดใจให้เด็กๆได้เล่นเกม แล้วเด็กๆก็ควรเล่นเกมกับผู้ใหญ่หรือเพื่อนๆไปด้วยกันครับอย่าปล่อยให้เล่นตามลำพังครับไม่งั้นเดี๋ยวจะเกิดอาการติด จบลงไปแล้วครับสำหรับคลิปทำไมผู้ใหญ่ มองเรื่องเกมมันไร้สาระครับ สำหรับคนที่เข้ามาดูอย่าลืมกด Subscribe ล่ะเพราะทางเรามีคลิปดีๆให้ท่านผู้ชมได้ชมกันต่อเนื่องครับผมสังเกตแล้วครับดูแต่ไม่ซับระวังพลาดคลิปความรู้ดีๆจากทางเราล่ะเดี๋ยวหาว่าไม่เตือนพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ